พรบจะจ่ายให้ ห้าแสน บาทในกรณีใดบ้าง หากเราประสบเหตุจากรถแล้วได้รับความเสียหายต่อร่างกาย กรณีใดกรณีหนึ่งตามนี้ หนึ่ง ทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิง คือนอนเป็นผักไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้อีกต่อไป สอง สูญเสียมือสองข้าง แขนสองข้าง ขาสองข้าง เท้าสองข้าง หรือตาบอดทั้งสองข้าง สูญเสียอวัยวะทั้งคู่ สาม สูญเสียมือหนึ่งข้าง แขนหนึ่งข้าง ขาหนึ่งข้าง เท้าหนึ่งข้าง ตาบอดหนึ่งข้าง คือสูญเสียอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งรวมกันสองข้างขึ้นไป และ สี่ ในกรณีเสียชีวิต แบบนี้เราสามารถเบิกค่าสินไหมทดแทนจากพรบได้ ห้าแสน บาทนะคะ ถ้าหากใครที่ได้รับความเสียหายต่างๆตามนี้นะคะ เราสามารถเบิกพรบได้ ห้าแสน บาท ในส่วนนี้จะสามารถเบิกได้ก็คือเป็นคนขับที่เป็นฝ่ายถูก หรือเป็นผู้โดยสารที่ไปกับรถเท่านั้นนะคะ คนขับที่เป็นฝ่ายผิดไม่สามารถเบิกในข้อนี้ได้ และที่สำคัญรถคันที่เกิดเหตุจะต้องมีพรบด้วยนะคะ พรบถึงจะให้ความคุ้มครอง พรบรถสำคัญมากนะคะ มีไว้อย่าให้ขาด ด้วยความห่วงใย ปุ๊กกัลยาประกันรถยนต์ออนไลน์ ทีมอาจารย์แดงค่ะ